ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ
ผู้หน้าถือพวงมาลาไว้นักเรียน
เหยียบข้างหน้าถือพวงมาลาไว้นะครับ มือลง หน้า ตึง ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ มือลง เชิญวางพวงมาลาครับ สามก้าวหน้า ตึง ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ มือลง ขวาซ้าย อัน หน้า ตึง ยกอก อึ๊บ มือลง เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการวางพวงมาลาครับ
แล้วจำด้วยว่าตัวเองเดินตามใคร
ดูหน้าต่ำตรงกลางเป็นหลักต้องดูหน้าต่ำตรงกลางเป็นหลัก
เพราะมันเคลื่อนกันหมดถูกต้องไหม ต้องให้ได้ว่าตัวเองเดินตามใคร
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์
ยืนข้างใคร
ตรงหน้า
พอเดินลงมามันจะเดิน
ต้องต่อใกล้ไปไหม
เอาลง
ลำดับเดียวกันอยู่แล้วอ่ะเองจำให้ได้ว่าเองยืนอยู่ตรงไหน
วางพวงมาลา หน้า
อย่างแรกเลยจำหน่วยก่อนว่าตัวเองถือให้กับหน่วยอะไร เดี๋ยวซ้อมอีกรอบนะครับแล้วก็
วางแถวหยุด เอาเกี่ยวไว้ดูเกี่ยวทำท่าเกี่ยวไว้ มาแล้วครับ ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า มือลง เดินวางพวงมาลาครับจบเข้าขวาไป
โอเค
หลัง
ออกไปแล้ว
อยู่หลังไว้ตัดแถวไว้ หันมาดีดิหันมา เอา ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า มือลง กลับหลัง ทีนี้ปึ๊บ หน้า
นี่นะเสมือนจริงเลยครับไปถึงเลย ไปถึงจุดเหลือง ผู้วางอยู่จุดเหลืองนะครับผู้วางอยู่จุดเหลือง
ตรงนี้ใช่ไหมครับผมบอกเราก็จะเลื่อนออกมาตรงนี้
ไหวน้องไหว
เพื่อให้ตรงกลางมันว่าง ให้ตรงนี้หมายว่าที่แรกอยู่ตรงนี้ผมจะเลื่อนมันนี้สัก4 ก้าว
มือลง
ให้นี่เวลาเดินก็ปุ๊บให้ก้าวยาวเพื่อเดิน
เราก็จะเชิญผู้วางพวงมาลาครับ
เออ ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้พิพากษาแขวงสมุทรปราการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ประธานมูลนิธิ
ดร.สมเกียรติ เสถียรไทย
ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ
ขวา ตรงหน้า ไป ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ ลง ไป อัน
เข้าจุดครับ
หน้า ยัด ยกอก อึ๊บ มือลง วางพวงมาลาหน้าเดิน
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ มือลง เชิญวางพวงมาลาครับ สามก้าวหน้าเต้น กลับหลัง ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ ตรงหน้า ไปหัด ยกอก อึ๊บ มือลง กลับหลัง อัน
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ตรงหน้าประยัด ยกอกอึ๊บ มือลง
ในการเสร็จพิธี